การที่เราจะมีผิวหน้าที่สวย ใส สุขภาพดีและดูอ่อนกว่าวัยได้ ควรเริ่มตั้งแต่การล้างหน้านะคะ ขั้นตอนการล้างหน้าที่ถูกวิธีเพื่อนๆอย่าลืมใช้โทนเนอร์ เพื่อทำความสะอาดเครื่องสำอาง และสิ่งสกปรกบนใบหน้าก่อนนะคะ ขั้นตอนต่อไปก็คือการปรับสมดุลให้กับใบหน้าของเรานะคะ ด้วยการสครับเพื่อขัดเซลล์ผิวที่เสื่อมสภาพให้หลุดลอกออกไป และปรับสภาพผิวให้เนียนนุ่มขึ้นด้วยการมาร์กนั่นเอง
C'est chic. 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 C'est chic.
Jack, tick, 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 jack, uh-huh. Jack, Jack, tick, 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 jack.
Jack, tick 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 jack. Uh-huh. Jack, jack, tick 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 jack. Jack, tick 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 jack. Uh-huh. Jack, jack, tick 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 jack. Jack, tick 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 jack. Uh-huh. Jack, jack, tick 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 jack. Jack, tick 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 jack. Uh-huh.
เพียงเท่านี้เพื่อนๆก็สามารถมีใบหน้าที่สวยใส สุขภาพดีดูอ่อนกว่าวัย กระชับและไร้สิวเสี้ยนได้แล้วค่ะ เพียงแค่มีเอเดนเต้